หยังว่าซั่นนะ
อืมแบบได้ยินเสียงผู้ชายบ่
โดยกับผู้ชายเบิด
เออ
คิดไปคิดมาแม่ว่าเขาสิมาหาลักบ่ว่าซั่น
โดยระวังหั้นแหละแม่จ่อยกลางคืนกันเนาะ
อืม
น้องไอด้าก็ระวังนี่ล่ะเอ้ยเข้าห้องน้ำอิหยังกะปลุกแม่เด้อ <laughs> ผสมปูนสองคนเนาะแบ่ง โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเด้อ โดยมาพบพ้อกับน้องราตรีอีกแล้วพี่น้องพบพ้อมื้อนี้กะอยู่เฮือนแม่จ่อยเพิ่นคือเก่าพี่น้องอันตอนแลงๆเนาะพี่น้องตอนนี้กะโดยเป็นเวลาสามโมงสี่โมงแล้วพี่น้องเลยเนาะโดย มาเปิดคลิปอ่าบรรยากาศหนาวพี่น้องมื้อนี้กะเนาะลมแบบ ลมแห้งพี่น้องเนาะ <laughs> โดย อากาศลมมื้อนี้กะพี่น้องไผกะหากะมานี่เนาะ กะอันน้องราตรีเว้าไปในคลิปนะพี่น้อง อันบางทีก็เว้าไปซื่อๆหั้นแหละเนาะบางทีมันก็เกี่ยวกับลมแล้วก็มันไฟดับบ่หรือว่าจั่งใดนี่แหละเพราะว่าน้องราตรีก็คิดว่าอันมันลมแรงหั้นนะพี่น้องก็เลยว่าเพิ่นดับไฟไว้ว่าเนาะเพิ่นงับไฟไว้หั้นนะ ย้านว่าไฟช็อตไฟหยังนี่แหละพี่น้องเพราะว่าอากาศลมมันก็ มักสิอ่าเฮ็ดให้ไฟไหม้เรือนคนหลายหั้นนะพี่น้องก็เลยว่ามันลมมันอาจจะงับไว้หากะเปิดมาหั้นแหละพี่น้องหากะได้เนาะเพราะว่าทางช่างเพิ่นก็อยากได้น้ำอิหยังหั้นนะพี่น้องโดยเพิ่นก็สาบทางในเนาะพี่น้อง อ่าคือสิได้สองสามผาแหละเนาะเพราะว่าเช้านี้ก็ได้ผาหนึ่งแล้วก็กับทางเทิงหั้นแหละพี่น้อง โดยเพิ่นก็หากะพักเที่ยงกินข้าวว่างอันสิบสองโมงปลายๆแหละพี่น้องเนาะ อ่าน้องราตรีก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งอีกยามแลงพี่น้องเอ้ยอยู่เรือนแม่จ่อยมันคือเก่ามื้อนี้ก็ได้ ยังบ่ทันได้ไปไสเลยพี่น้องเอ้ยเนาะเรือนแม่จ่อยมันก็ใกล้สิแล้วแหล้วพี่น้อง ดีใจนำแม่เพิ่นหลายๆเนาะกับน้องไอด้าพี่น้องมื้อนี้เพิ่นก็บ่ได้ไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ย อ่าเดี๋ยวสิไปหาทางแม่จ่อยเพิ่นแล้วก็น้องไอด้าเนาะพี่น้องได้ยินว่าเพิ่นสิรดผักนำพี่น้องเอ้ยเนาะโดย โดยพี่น้องเนาะเดี๋ยวก็สิเข้าไปเบิ่งอันสวนผักอิหยังเพิ่นก่อนพี่น้อง ไปเบิ่งอันบัดออกมาจั่งสิเบิ่งเนาะ ไปรดผัก น้องไอด้าเพิ่นสิไปรดพี่น้องกับแม่เพิ่นหั้นแหละเนาะ เข้าไปทางในพี่น้องจั่งว่าจั่งสิออกมาเบิ่งเพิ่นเนาะ อ้อเพิ่นสาบข้างนี่จักว่าได้หลายแล้วพี่น้อง เบิ่งก่อน <laughs> ส่องเบิ่งก่อน
เออผมมีน้ำจะม่วงเลย
<laughs> ว้าโห ข้างนี้เนาะ
บ่ถึงหลายบอลเด้
<laughs>
ปล่อยแล้วม่วงกับบ่ถึกเนี่ยบ่ดัง
เกือบแล้วพี่น้องข้างนี้
บ่ขาด
จักหน่อยจั่งสิออกมาเบิ่งเพิ่นเนาะพี่น้องเพิ่น รดผักอิหยังเนาะ หาเบิ่งเพิ่นรดผักอิหยังก่อน เพิ่นเสียหญ้าอิหยังนำหั้นแหละพี่น้องคือสิเสียหญ้า เพิ่นสิปลูกอิหยังเพิ่มเนาะ บรรยากาศยามแลงพี่น้องยังลมคือเก่าเนาะมื้อนี้พายุลมบ่หรือว่าจั่งใด โอ้ น้องไอดา <laughs> เออโอ้แม่จอยเพิ่นเนาะเอาสบายดีเด้อแม่จอยเด้อ
โดยสบายดี
โดยผู้อีหลาไอดาเอาพี่อีหละสบายดีเด้อ
สบายดี
โดยว่าปลูกอันปลูกผักว่ะ อันทางหญ้าสิเฮ็ดหยังนี่แม่จอย
มันทางย่างนี่ลูก
อ๋อโดยทางหญ้างแล้วก็สิเสียหญ้าให้แป้น
แม่ว่าว่าคันว่ามีเบี้ยมะเพชรสิปลูกอีก
อ๋อโดยโดย
ปลูกเลาะทางเบิ่งลังเทื่อไก่มันบ่ตอดบ่กินนะ
อืมก็เลยว่าสิอันหั้นนะให้แป้นเนาะแม่เนาะ
แม่ได้เก็บในมังหุงก็เลยพังในมังหุงไว้นะฮะนั่น
อืมโดยโดย
โดยแล้วก็เลยว่า
แม่น
เออเสียหญ้าไปนำ
บางทีเฮาย่างออกย่างเข้าเพิ่นว่าอัน
โดย แม่น
โดย ก็เลยมาเสียก่อนเพิ่นว่าอืม
อันว่ามีอันเบี้ยมะเพชรหรือว่าต้นมะฮุงก็สิลองปลูกใส่เบิ่ง
แม่นแหละ
ไก่คือสิบกสะบกเคียที่แม่วะ
อืมโดย ปลูกไว้พอได้กินเนาะแม่เนาะ
โดย
พอได้พอบ่ได้ซื้อพี่น้องเอ้ยผักเพิ่นทางในก็ป้าเขียวงามแฮง
ผักก็เริ่มเป็นหลายแล้ว
กำลังขึ้น โดยกำลังขึ้นพี่น้อง
ผักหอมป้อมก็เริ่มออกแล้ว
อืม
แม่ฮดมื้อเช้านี่เห็นแตกหลายเลย
อะไรก็ได้กินแล้วเนาะ
โดยไก่สิบ่ได้ซื้อหมูแล้วผักหอมป้อมผักบัวกะ
โดย แม่นเลยอืมทางหญ้าหยุบอีหยังหั้นแหละเนาะอันนี้
โดย
หญ้าหยุบพี่น้องระวังหน่อยด่าหยัง <laughs> เป็นหวัดหลายมื้อแล้วยังบ่เซาอยู่พู้เอ้ย
จ้า
ต้มน้ำหยังเพิ่นกินจักน้ำหยังหยัง
ให้กินยาแก้แพ้ลองเบิ่ง
บ่จักว่าพิษบ่จักเนาะพี่น้องเอ้ยแพ้อีหยังเป็นหวัดตั้งแต่ตอนแม่จ้อยเป็นพู้นเนาะ
โดย
ก็หลายมื้อมาเลยพี่น้องโอ้ยมีแต่หญ้าหยุบอีหลีได้นี่เนาะ
ติดวัดน้ำแม่
โดยอืมเพิ่นก็เห็นทางอยู่พี่น้องตั้งแต่ย่างเข้ามาพู้นแหล้วเนาะไผก็ฮักก็มาเนาะแม่จ้อยเนาะ
โดย
ไผดับพี่น้องตั้งแต่เช้านี้เพื่อนเฮาก็
มันล้มลูกเอ้ยเขากับแป้งไผ่ผ้าแน่
แม่น แม่น
เขาก็เลยรับไว้ก่อน
อืม เพิ่นเอามือแบบบ่ได้ใส่ศพมือเลยได้พี่น้องทางนี้ <laughs> เอาแบบธรรมชาติเลยเออโหทำที่จูดบัดนี้
โดย
อืมอีหล่าก็นุ่งเสื้อแขนยาวนุ่งส่งขายาวจังบ่อันนั้นแฮ่งสิเป็นหวัดพี่น้องมื้ออื่นก็พักแล้วเนาะวันอาทิตย์บ่มื้ออื่น
มื้ออื่นวันอาทิตย์วันจันทร์ไปโรงเรียนอีก
อืม พอดีแหละมีมีหมูฮดพักใส่ไม้เท้า
โดย
<laughs> ฮดพักวัดห่มๆกะน้อง
ร้านผักกะได้ย้อนอยู่
โดย
ล้างถ้วยล้างบวง
เพิ่นกำลังถั่วอีหยังซอยได้พี่น้อง
โดยหดผัก
แม่นยามเว้นก็ย่อถั่วย่อหยังซอยให้สร้างมันกินข้าวเนาะ
โดย
เพิ่นก็รู้จักความอยู่พี่น้องหากว่าเพิ่นเพิ่นเป็นคนแบบอ่าปากบ่เก่งหั้นนะเป็นคนที่บ่ค่อยปาก
คนแบบมักอายมักหยังลูกบ่กล้าแสดงออก
โดย แบบมันก็ บางทีมันก็เกี่ยวกับว่าเพิ่นบ่มีหมู่เนาะ
โดย
อยู่แต่กับแม่เฒ่าสองคนหั้นนะพี่น้อง ก็พยายามบอกเพิ่น
บ่มีหมู่พาปากพาลมอีหยัง
แม่นมันก็เลยเป็นแบบนี้ก็ดีแหละ แต่ว่าติดหมู่หลายเพราะว่ามีแต่สิไปหลิ้นเนาะ <laughs> เด็กน้อยซุมื้อนี้เป็นตาย้านพี่น้องเอ้ย
โดย
บางคนก็ว่าโอ้ยเสียบ่เห็นแต่ประกาศตามหา อยู่แบบนี้แหละ <laughs> มีแต่เรียนเก่งๆน้องไอดา <laughs> พี่น้องเอ้ยอืมเป็นจั่งใดแม่จ่อยอันเมื่อคืนนี้คือว่าเห็นในคลิปอ้ายพามีว่ามีขโมยบ่หรือว่าจั่งใด
โอ้ยลูกเอ้ย
อ๋อจั่งใดแม่จ่อย
เมื่อคืนนี่ประมาณ จักสิจักโมงลูก
อืม
ประมาณสามโมงหรือสี่โมงเนาะ
โดย
แม่ ได้ยินเสียงรถจักรตุ๊ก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 เข้ามาเนาะ
อืม
แม่ก็
โดย
ลูกซองเบิง
เออ
แม่ก็หาผ้าแล้ว
โดย
หาผ้าไว้เนาะก็คิดว่าย่านบัดนี้ก็
แม่น อืม
มันก็แนมก็บ่เห็นเนาะมัน
โดยยังมืดอยู่
เดือนมืดโดย มันยังมืดยังยังแม่ก็บ่กล้าลง
เออ โดย
แม่ก็เลยปลุกเอาหลาน
อืม
พากันไปนั่งคดอยู่แจ้เฮือนหัน
โดยโดย
เออมันพัดลมพัดหนาวแน่คืนนี่
แม่นเมื่อคืนนี่ก็ลมแรงแน่เนาะ
ก็เลยว่าเออได้ผ้าห่มอันหนึ่ง
อืม โดย
ไปปกเอาหลานไว้
ว้าพี่น้องเอ้ยเนาะ
สมมุติว่ามีคนขึ้นไปนะ
โดย
ก็เห็นแต่แม่ใครบ่เห็นหลาน
โดย
ก็เอาหลาน อิงไว้ทางหลังนี่แหละแม่ก็บังนี่
อืม เป็นตาย้านเนาะพี่น้องเอ้ย
เอาผ้าห่มตุ้มหัวตุ้มหยังเบิดลูก
อืม
แต่ว่ามาแล้วเลย ยินเสียงเขาย่างเลาะเฮือนนี้
อืม
เนาะ
โดย
ย่างเลาะเฮือนได้ยินเฮ็ดเฮ็ดว่าซั่น
เออ
แม่ก็ เขาเฮ็ดหยังเขาเว้าหยังว่าซั่นนะ
อืมแบบได้ยินเสียงผู้ชายบ่
โดยกับผู้ชายเบิด
เออ
ขึ้นไปขึ้นมาแม่ว่าเขาสิมาหาหลักบ่ว่าซั่นนะ
โดยเพราะว่าเราเรือนเราก็ใกล้ทางเนาะแม่จ้อยเนาะ
โดย ซ้ำบ่พอเนาะปูนก็ยังเด้อลูก
โดย
แม่ก็คิดย่านตัวนั้นแล
เอ้อ
ว โอ้ยกลัวเขาสิไป บ้าก็เฮิงแม่นั่งคดอยู่กับหลาน
โดย
หลานพยักไอ
อืม
อดเอาอดเอา
แบบว่าเด็กน้อยเนาะพี่น้องเอ้ยมีแต่ระวังหั้นแหละแม่จ้อยกลางคืนก็เนาะ
โดย
น้องไอด้าก็ระวังนี่ล่ะเอ้ยเข้าห้องน้ำอิหยังก็ ปลุกแม่เด้อ <laughs> อืม
เพิ่งเติบได้ลูกเขาจังไป
โดย
ไปแม่ก็ ถือผ้าอันเนาะแล้วก็กลับยังได้หาหมอโคมได้เห็นแล้วหมอไฟเนี่ย
อืม โดย
มาหาซองเบิ่ง
อืม
เขาเลยขี่รถออกไปเลยดอก
แม่นๆเพราะว่า
แม่ก็คิดว่ามีเครื่องอีหยังปูนเสียบ่อีสังเสีย ก็เลยลงไปส่องเบิ่ง
แต่ว่ายังคือเก่า
โดยยังคือเก่านับเบิ่งก็เออว่าก็ยังดีว่ะ
โอ้โดยโดย ดีแล้วเนาะ แม่นพี่น้องเอ้ย
ปูนก็ยังอยู่
อืม
คิดว่าเขาแบกไปสอบหนึ่งสองสอบระยานมันบ่พอเฮ็ดเฮือนเลยลูก
โดยมันก็ใกล้ทางเนาะมีแต่ระวังพี่น้องเพราะว่า
โดย
หากเพิ่นแนมมานี่ก็เห็นโลดเนาะว่าเรือนเฮ็ดใหม่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดจั่งใด
เห็นแล้วลูกโดย
อืมก็ระวังกลางค่ำกลางคืนก็ได้พี่น้องเอ้ยเฮ็ดจั่งใดมีแต่น้องไอด้านี่แหละเด็กน้อยยังบ่รู้จักอิหยัง
โอ้
อืมเวลาเข้าห้องน้ำอิหยังก็มีพื้นมีไผไคแหน่ดอกเนาะ
ใครเนี่ยแต่มีไผแล้วห้องน้ำ
โดย เป็นตาย้านพี่น้องแบบนี้แหละเนาะนับประสาอิหยังเรือนเราแฮ่งใกล้ป่า
เออ
<laughs> ใครแต่ว่าอยู่นำกันสามคนพี่น้องใกล้
โอ้ยลูกละตีก็ยังว่าดีลูกเอ้ยมีหมา
โดย มีหมาสองโตวเราน่ะ
นี่
โดย
แม่น่ะบ่มีหมานี่
แม่นพี่น้องเอ้ยหมาน่ะก็ก็เห่าได้หมาเราน่ะ
เด้อ
ไล่ได้เห็นคนก็
โอ้
ใครแน่พี่น้อง
แม่ก็
ใกล้ป่าเรือนเราก็ได้
อยากได้แบบนั้นแหละหมามันหักบ่มี
อืม โดย
จะไปหาอยู่ไส
อืมบ่มีหมาให้เห่าเนาะ
โอ้ย
เป็นตาย้านเด้อพี่น้องเอ้ย
ลูกละตีคันไปหันมานี่เห็นก็ขอมาให้แน่
โดยเดี๋ยวสิเบิ่งดอกถ้ามีเนาะ
จักสองโตบ่เอาหลายดอกเอาหลายบ่มีข้าวให้กิน
อืม แม่น เลี้ยงแล้วก็เห่าแล้วบัดนี้สิได้เรือนใหม่แล้วก็
โดย พอได้มีผู้เผาเฮือนใครได้
แม่น พอได้อยู่ทางหน้าเรือนเนาะแม่จ้อยเนาะเห่าใครแน่พี่น้อง
โดย อย่างน้อยก็แขกคนมาเขาก็ยังหูเมื่อได้
อืม โดย
นอนหลับก็ได้
แม่นแม่น
หูเมื่อมาเฮายังดี
ผักเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะผักอันกำลังขึ้นพี่น้องเบิ่งทางนอกเนาะบ่ได้เข้าในพี่น้องพุว้างามแล้วพี่น้องสิได้กินแล้วบัดนี้เนาะมีผักบ้งผักกาดพี่น้องหลายอย่างอยู่ปลูกเนาะพุจักหน่อยพู้นแหละเพิ่นรดเพิ่นยังเสียหญ้าพี่น้องคิดว่าเพิ่นรดผักเนาะเสียหญ้าน้องไอด้าเพิ่นก็รดซอยพี่น้องตอนแลงเพิ่นพักโรงเรียนเนาะมื้อนี้มีผักบ้งอิหยังนำไอ้สร้างเพิ่นก็เฮ็ดเวียกพี่น้องยังบ่ทันเลิกเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาสามสี่โมงพี่น้องเอ้ยพุอ้าผักบัวเพิ่นก็งามแรงเนาะผักบัวกำลังขึ้นพี่น้องเป็นแถวอยู่พุใครแน่พี่น้องเอ้ยปลูกผักไว้พอได้กินผักแล้วบัดนี้ <laughs> อีหลาไอด้าน้องเทวเมื่อปะแล้วบ่จักอันนี้เนาะมีหมูหลิ้นนำพี่น้องน้องเทวเพิ่นก็ได้
ลมแห้งเนาะ
อืมนึ่งข้าวแล้วแต่บ่ตอนแลงนี้แล้วแล้วบ่
มันดังไผยากลูก
อ๋อโดย
พังเบิง
อืมอากาศก็
ประมาณสี่ห้าโมง
แม่นนึ่งตอนแลงๆก็ได้ดอกมันหนาวพี่น้องมันเย็น <laughs> เดี๋ยวก็สิออกไปเบิ่งทางไอ้สร้างเพิ่นก่อนแม่เอ้ยบัดนี้เนาะ
โดยโดย
เพิ่นก็สิเสียหญ้าอิหยังต่อพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยช่วงนั้นแม่ก็หดพักเลยนี่
โดยโดย
เอาในนี่ออกซะก่อน
อืม
เอาหดพัก
เอา น้องไอด้าสบายดีได้ล่ะเด้อ
สบายดี
โดยสบายดีแม่จอย
โดยสบายดี
โดยอ้าอีหลาเพิ่นก็ <laughs> นั่งทางหลังแม่อยู่พี่น้องทางสร้างเพิ่นก็จักว่าค่ำบ่จักพี่น้องว่านี่ก็บ่แม่นเก้าโมงบ่เพิ่นเมื่อเพราะว่าเฮาเมื่อก่อนเนาะพี่น้องเอ้ยอากาศหนาวแล้วเพิ่นก็เฮ็ดต่อเมื่อเอาโคมอยู่เรือนเนาะ เดี๋ยวสิขึ้นไปเบิ่งทางในพี่น้องว่าเพิ่นเฮ็ดไปฮอดไสแล้วเนาะเพิ่นสาบนี่ คือสิได้สองฝาแล้วบ่จักเนาะพี่น้องสองสามแล้วบ่จัก มื้อเช้านี่ก็หลายเติบ เพิ่นก็ลุยงานพี่น้องเอ้ยหกคนมื้อนี้เนาะ อืม ทางนี้ก็สาบเรียบร้อยพี่น้องเกลี้ยงงามคักอีหลีบัดนี้เนาะ เพิ่นไปสาบข้างนั้นแหละพี่น้องบัดนี้ เราสิขึ้นไปเบิ่งก่อนเนาะ เริ่มสาบข้างนั้นพี่น้องบัดนี้ เพิ่นก็ก่อนสิสาบก็รดน้ำหยังก่อนพี่น้องให้เปียกเนาะ เบื้องนี้ก็สาบเรียบร้อยพี่น้องงามแฮงบัดนี้เนาะ เหลื่อมมากๆ อ่าอันนี้ก็เมื่อคืนนี้พี่น้องเพิ่นสาบแล้วเนาะอันนี้ค่ะเป็นมื้อนี้ ตอนเช้าพี่น้องเรียบร้อยเนาะข้างนี้ เกลี้ยงงามแฮง เรียบร้อยข้างนี้เนาะ แล้ว เพิ่นผสมปูนหลายแฮง ผสมปูนหลายสอบแฮงพี่น้อง จักโมงสิเมื่อมื้อนี้ ค่ำบ่
สิบเอ็ดโมงกลางคืน
สิบเอ็ดโมงกลางคืน <laughs> คือเมื่อดึกแท้
เหมือนเดิม
อ้าวเมื่อคืนนี่ก็อันนั้นบ่ เก้าโมงบ่แม่นบ่
โอ้ยฟัง
อืมเก้าโมงปลายพู้น ใครจะมีอันไผโคมพี่น้อง
โอ้ไปรู้มากโอ้
อืมได้มื้อเอาอีกแล้วเนาะ ไผดอกเพิ่นอยู่ใกล้ เพิ่นอยู่แถวเฮือนอันไอ้ธงเพิ่น ทางโซนนอกพี่น้อง เฮือนในเฮือนบ้านไสบุญหั้นแหละเนาะ เพิ่นก็อยู่แถวนั้นใครแน่เพิ่นเมื่อเอาโคมหยังมาไต่ง่ายเนาะ อืม <laughs> โดยสบายดี
สบายดีสบายดียามค่ำ
อืม อุ้ย
ฮะ สบายดี
สาบค้างนี่พี่น้องเพิ่นสาบนางามแฮงเนาะ รดน้ำถาเบือนกะ
พอได้บ่เนี่ย มีไฟนะ
นี่เพิ่นก็ตักปูนเนาะพี่น้องเพิ่นผสมปูนไว้
ปูนปูนปูน
สายตักทางนี้ ว้าว เบื้องนั้นก็รดน้ำไว้ท่าพี่น้อง เริ่ม มาข้างที่สามที่สองบัดนี้
ไปแล้ว
ปานกันสาบคนละข้างพี่น้อง
เอาตัวไม้ โอ้ยคน
เพิ่นสาบข้างที่สาม
เออ
เบิ่งเบิ่งเจ้ามาสาบข้างใหม่ดิ
ข้าว
ข่อยบ่ได้เบิ่งกล้องนะข่อยเบิ่งเจ้า
นั่งหัวละ
อย่าพาไป
<laughs> เจ้าสิสาบเพื่อนมาละแอว
แบบนี้นะ
ใกล้สิแล้วแล้วข้างนี้เนาะ หนาเลย สาบสองคน
อืม เพื่ออะไร
ข้างนี้ก็มื้อนี้ก็อาจจะแล้วบ่จักพี่น้องเพิ่นเฮ็ดจนค่ำเนาะ อืม
ผมผมเอาภาพเอาไว้ ผมไม่ได้ทำภาพว่ะ ต้องแตกอะไรเดียวเนี่ย
งามมาก โอ้เกลี้ยงงามแฮง ดอก เพิ่นสาบเรียบร้อยเนาะเพิ่นล้างพร้อมปูนทางลุ่มกะมันจั่งบ่ติด แล้วสองฝาเลย ยังฝาตัวนั้นกับข้างนี้ เพิ่นกอยปูนไว้ท่าเลยทางนี้กันเนาะ ข้างหนึ่งสองคนพี่น้องเพิ่นสาบกะ มาข้างที่สองบัดนี้ข้างที่สามต่อ
ว่าผมสต็อกให้เลยบ่ แน่น
แม่จ่อยเพิ่นก็เสียหญ้าพี่น้องเอ้ย เสียหญ้าแล้วก็เพิ่นสิรดผักเนาะพาน้องไอด้าให้รดผักพี่น้องยามแลง
เรื่องหมอลงทางด้านล่าง
ต้มปูนเนาะทางนี้ก็
เออได้ตึกแล้ว
นั่งอยู่นำกันก็บ่เห็นบ่เห็นกัน <laughs> อ๋อเพิ่นไปเอาเครื่องบ่จัก
พอทุบแล้วเดี๋ยวจะไปช่วย
มากับน้องเทวเพิ่นพี่น้องไอ้เหี่ยวเมื่อกี้ก็เด็กน้อย ผสมปูนสองคนเนาะแบ่งแยกกันเฮ็ดพี่น้อง มีหกคน เพิ่นก็สาบมาข้างที่สามแหละพี่น้องเนาะ สามเบื้องนี้และบัดนี้ก็ฟังมื้อแลงพี่น้องคือสิแล้วบ่จักถ้าเพิ่นเมื่อค่ำเนาะ อันนี้ก็มาเช้านี้ก็ได้ข้างนี้พี่น้อง กับ ทางบ้านประตูใหญ่พี่น้องเพิ่นก็สาบเนาะ มาหกคนพี่น้องมื้อนี้ก็โอ้ เร็วทันใจแฮงเพิ่นกันเนาะพี่น้องเอ้ยหลายคน แม่จ่อยเพิ่นก็อยู่ในพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเวียกอยู่ในเรือนพู้นแหละ อากาศลมหนาวเด้อพี่น้องมื้อนี้เนาะทางฝั่งลาวก็ได้ ลมพี่น้องไฟก็หากะมาเนาะ อ้า เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวคลิปนี้น้องราตรีก็สิขอจบคลิปเด้อพี่น้องถ้าพบพ้อคลิปหน้าเนาะโดยน้องราตรีก็ขอขอบคุณขอบคุณเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะที่รับชมคลิปน้องราตรีและก็บ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเนาะโดย จากคลิปนี้พี่น้องน้องราตรีก็ขอตัวไปแล้วเด้อขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี